สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ ไปแดงก็จะพามาดูอะไร นี่ค่ะ น้ำแข็งแล้วค่ะทุกคน ที่บ้านใบแดงก็เป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ แต่มันยังไม่หนานะ มันยังไม่หนา เห็นไหม ตรงขอบก็จะเป็นน้ำแข็งเนาะ วันนี้เย็นมากค่ะ เย็นค่ะทุกคน นี่ไง เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ มันก็จะเป็นน้ำแข็งประมาณนี้นะคะ อุ๊ย ซนซน <laughs> เกือบตก เกือบตกแล้วทุกคนค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ ให้ดูน้ำแข็งค่ะ ให้ดูน้ำแข็งเนาะ เป็นน้ำแข็งเย็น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 แล้วค่ะ ดูชมบรรยากาศ โอเค ฮาดาค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน